สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Big Boss What the Fuck กับเกม FIFA 22 กับเซซ่าเปาโลเช่นเดิมนะครับผมใน part นี้คือ part สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปลุย สาม นัดที่เหลือเลยนะครับ วันนี้เราจะพิเศษหน่อยคืออัดไปเลย สาม เกมล้วนๆเลยนะฮะก็คือทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผม และก็เล่นในบ้านกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและสุดท้ายก็คือไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองครับ part นี้เราจะได้รู้เลยนะครับผมว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยเราจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรือไม่หรือว่าเป็นลิเวอร์พูลจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นั่นเองครับผมบอกเลยว่าลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับสามนัดสุดท้ายตรงนี้อะไรครับผมและถ้าพูดถึงตารางคะแนนเลยฮะตอนนี้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นำอยู่แต่ว่าแข่งมากกว่านะก็ต้องรอลิเวอร์พูลนะครับผมแข่งกับวูฟแฮมตันต่อไปในเกมตกค้างตรงนี้ถ้าวูฟแฮมตันแพ้ ก็ลิเวอร์พูลจะกลับมาทำการแซงเราเป็นหนึ่งแต้มเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าวูฟแฮมตันชนะได้เนี่ยเราจะนำลิเวอร์พูลสองแต้มแล้วมีโอกาสได้แชมป์สูงมากครับทุกคนเอาละอะไรครับผมนัดต่อไปมาแล้วนะครับผมทางด้านของลิเวอร์พูลกับวูฟแฮมตันยังไม่ได้มีโปรแกรมการแข่งขันนะครับยังมีโปรแกรมตกค้างอยู่เราได้เจอกับเลสเตอร์ซิตี้แบบรวดเร็วใน part นี้เราจะต้องชนะให้ได้นะครับและเลสเตอร์อยู่อันดับที่เจ็ดของตารางไม่น่าจะมีลุ้นในส่วนของฟุตบอลยุโรปแล้วนะเราก็น่าจะไม่ใช่งานหนักสักเท่าไหร่แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับเราต้องเก็บสามแต้มไม่ได้นะครับเพื่อที่จะเรียกว่าแซงลิเวอร์พูลนะครับนำห่างไปแล้วก็ฝากความกดดันไปให้ลิเวอร์พูลนั่นเองครับผมเอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ King Power Stadium ครับบอกเลยว่า part นี้เราจะไปกันเร็วหน่อยนะครับแต่ละนัดเพราะว่าเรามีการแข่งขันถึงสามนัดและเป็น part สุดท้ายของซีซั่นนี้ของเซซันเปาโลด้วยครับก็หวังว่าจะพาทีมชนะให้ได้นะครับในวันนี้เก็บชัยชนะต่อไป และเกมที่ King Power จะเริ่มนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เจอ สี่ สาม สาม ของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับ เอ็น ดี ดี ยังเก็บได้ดีฟิลโฟเดนเอาบอลลงไม่ดีแล้วอาราบ้าอีกทีหนึ่ง เอ็น ดี ดี โดนตัดมาได้แล้วจังหวะนี้เซซ่าตั้งป้อมปั่นโอนาน่าปัดสวยจัดจัด เอ็น ดี ดี ออกมาแล้วแทงมาสวยจัดจัดด้านซ้ายสายสุดแล้วยกเข้ามาแต่เอเดซอนรับรับกระชอกครับโอ้โหเกือบไป คายวอลเกอร์มงออกมาแต่ก็ยังเก็บได้ที่ เอ็น ดี ดี อีกทีหนึ่ง เป็น สี่ สี่ สอง ของเลสเตอร์ที่ดีกว่าทุกอย่างและยิงจังหวะนี้โอ้โหเข้าแบบงงๆอีกแล้ว โอ้โหแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ยังคงแย่ไม่หายครับโอ้โหถ้านัดนี้แพ้เนี่ยลิเวอร์พูลโอกาสแชมป์สูงมากครับ กองกลางตัวรับและกองหลังดูเหมือนจะไม่ค่อยช่วยสกรีนให้เอเดซอนเลยอะ แล้วจังหวะนี้คนประกบเป็นลาป๊อกอีกแล้วโอ้โหพลาดมา เจ็ดแปด นัดติดแล้วครับลาป๊อกปีหน้าผมว่าอยู่ยากแน่นอน แล้วจังหวะนี้โรดี้เก็บได้ลาป็อกกระดกขึ้นมายังเล่นได้อยู่ครับ แล้วจังหวะนี้แบร์นาโดซิลบาโฟเดนเปิดมาที่แบร์นาโดซิลบาแล้วขอบอลตรงกลางแล้วเซซ่าเข้ามาซัดติดบล็อกอาราบ้าครับเหลือเชื่อ ช่องนี้นี่หน่อยๆนี่อาราบ้าเก็บอยู่เลยครับ และออกไปด้านข้างเอาได้อยู่ครับ จังหวะนี้ขอบอลเข้ามาแล้วเปิดแทง อะไรเก็บได้ที่เซซ่าเซซ่า จากช้าเป็นเร็วเซซ่าสายสุดไปสวยงาม เปิดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ยิงซ้ายบดบดเข้าไปติดบล็อกของกองหลังอีกแล้วครับ ยังคงไม่ได้จังๆครับทางด้านของแมนซิตี้เข้ามาตรงกลางออกไปด้านซ้ายแล้วขึ้นมาอย่างดุเลยจังหวะนี้เอ็นดีดีเติมขึ้นมาสายสุดเติมขึ้นมาอีกแล้วครับที่แคมปาน่า แคมปาน่ามาสุดทางแล้วทันด้วยครับเปิดย้อนกลับมามอยเซ่คีนแล้วยิงโอ้โหจบแล้วครับอย่างนี้ โอ้โหดูครับเกมรับของแมนซีคือช่องโหว่ที่สุดนะครับบอกเลย ถามว่า มอยเซ่คีนเนี่ย กับทางด้านของแคมปาน่าเนี่ยเขาเก่งขนาดนั้นไหมก็ไม่นะฮะแต่ปล่อยให้เขาเลี้ยงขึ้นมาแบบชิวๆและคนที่พลาดก็นั่นแหละฮะ อันนี้ก็โทษลาป๊อกไม่ได้แต่ตอนแรกเนี่ยเป็นโรดี้ที่ตัดไม่ขาดนะเป็นกองกลางตัวรับที่ดูเหมือนไฟไม่ค่อยมีเหลือแล้วนะครับในชุดนี้ของเป๊ปนะฮะ เอาละครับทางด้านของ เฟอร์รันตอเรสโดนเปลี่ยนออกไปแล้วครับเป็นราฮีมสเตอร์ลิงครับแล้วโดนนำ สองศูนย์ อย่างนี้ เพียงแค่เสมอยังว่าเหนื่อยฮะแล้วจะแพ้นะครับโอกาสเป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลนี่สูงมากและดูครับบอลขึ้นไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วต้องแทงไม่เซซ่าครับจังหวะนี้สวยงาม ฟิลโฟเดนฟิลโฟเดนขืนเยอะไปหรือเปล่าแล้วออกมาสวยงามจังหวะนี้เซอร์ลิงชิปมาเซซ่ามงแล้วย้อน โอ้โห หักเข้ามาสวยและจังหวะนี้ขอบอลจากเควินเดบอยไปแล้วเซซ่าเปาโลแต่อาราบ้าครับ วันนี้เอาอยู่ครับอาจจะยังได้อยู่จังหวะนี้เปโดโดซิลบา แล้วอาราบ้าอาราบ้าโอ้โห ยอมเลยลูกนี้ครับ หนึ่งหนึ่งก็ไปไม่ได้ครับทางด้านของเซซ่าเปาโลครับโอ้โห เจออาราบ้าเก็บเข้ากระเป๋าไปเลยวันนี้แล้วหลุดขึ้นมาที่อโยเซ่เปเรสอโยเซ่เปิดเข้ามาโบโซวิชเจอจิ้มไปนิดนึงเซซ่าเปิดหักไปแล้วหมดเวลา เก้าสิบ นาทีครับโอ้เป็นศูนย์แต้มจาก King Power Stadium ครับวันนี้ต้องปรบมือเลยครับ บอกเลยว่าต้องปรบมือให้กับผู้เล่นของเลสเตอร์ซิตี้ทุกนายทุกหน่วยนะเล่นกันด้วยหัวจิตหัวใจที่แบบยอดเยี่ยมมากและเล่นดีชิบหาย ก็ถือว่าวันนี้ต้องโดนด่ากันยกครัวเลยครับรวมถึงตัวเราด้วยนะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยก็มีโอกาสจบเยอะแต่ไอโอนาน่ามึงก็เหนียวเหนียวจัดเลยอ่ะเหนียวไปข้าวเหนียวเลยอ่ะ อะไรครับผมก็ต้องฝึกซ้อมต่อไปนี่เป็นช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ทีมชนะด้วยแต่เนื่องจากเราเล่นเป็น playermode ไงเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับอะไรใครได้ครับถึงแม้จะเล่นความสุดความสามารถแล้วแต่สุดท้ายแล้วเราก็บังคับเพียงแค่ตัวตัวเดียวครับเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องเอาบอลเข้าประตูให้ได้ครับแต่ทำไม่ได้ครับแล้วเสียประตูเร็วจัดๆนะ จริงๆแล้วมีลุ้นอยู่นะครับทุกคนอาจจะมีลุ้นเล็กๆแหละแต่มันค่อนข้างยากนะคือนัดหน้าเนี่ยต้องแช่งให้ลิเวอร์พูลแพ้ครับถ้าเกิดเสมอเนี่ยถามว่ามีลุ้นไหมก็ยังมีลุ้นนัดสุดท้ายเพราะว่าลูกได้เสียของเราก็ยังคงมีลุ้นนะแต่โอกาสมันยากมากแล้วแหละ สี่แต้มตรงนี้เหลือสองนัดและลิเวอร์พูลเจอคริสตัลพาเลซน่าจะหมูจัดๆแล้วนะครับในนัดสุดท้ายอ๋อรองสุดท้ายสินัดสุดท้ายไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับคือนัดเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลแพ้คริสตัลพาเลซเนี่ยมีลุ้นแน่นอนนัดสุดท้ายคือคือต้องลุ้นน่ะเยี่ยวเหนียวอ่ะแต่ว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะคริสตัลพาเลซคือทุกอย่างจบและก็ปิดเรียกว่าซีซั่นแน่นอนครับไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะลิเวอร์พูลได้แชมป์ครับโอ้โหเศร้าจัดเลยเว้ยอะไรครับผมนัดนี้จะเป็นนัดสุดท้ายของซีซั่นหรือไม่หรือว่าจะต้องไปต่อกันในนัดสุดท้ายจริงๆเนี่ย ก็มาวัดกันเลยแล้วกันนะครับนัดนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับไม่มีที่ให้คำว่าแพ้แล้วนะคือถ้าแพ้และเสมอด้วยนะครับก็แน่นอนครับยกถ้วยให้ลิเวอร์พูลไปเลยครับเอาละครับเป้าหมายคือชนะครับเริ่มเคลียร์ที่เซซ่าเปาโลครับเปิดมาด้านข้างปาดต่อไปสวยๆครับแล้วฟิลโฟเดนจังหวะนี้แทงมาแล้วเซซ่าวิ่งแข่งจังหวะนี้สวยๆเซซ่าเปาโลเอี้ยวยิงแล้วโอ้ยโอ้โห พลิกมาเซซ่าออกขวาแล้วหลอกกับเพื่อนเซซ่าชิปเข้าไปแล้วพักอกเฟอรันโตเรสเล่นยากไปหน่อยลูกนี้โอ้แต่อยากดูภาพช้าเหลือเกินว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นนะเปิดมา จังหวะนี้มาสวยๆแล้วเกวินเดบอยซัดไกลโอ้โห ยิงไกลได้ก็ยังดีครับแต่ว่าปัดได้สวยมาก มาที่เซซ่าอีกทีเซซ่าสุดเส้นหลังเปิดยอดเข้าไปโดนเคลียร์จากอีแกน ยังได้อยู่กับที่เบนาโดเปิดเข้ามาน่ากลัวที่เฟอร์รานโตเรสแล้วมาที่เบนาโดยิงเสยเฉยเลย จังหวะแบบนี้เลยครับทำให้ทีมรู้สึกว่าจะหมดกำลังใจเพราะว่ามันควรจะได้แต่มันไม่ได้เลย มาครับทีวีเดบอยเซซ่าเปาโลเติมขึ้นมา แล้วเล่นกันสั้นๆครับสามเหลี่ยมมาสวยๆครับจังหวะนี้เควินเดบอยเปิดเข้ามาเซซ่าเปาโลแล้วเจอจิ้มเซซ่าเปาโลของมาเท้าซ้ายแล้วยิงลูกเดียวโหเรียบร้อยครับบอลติดเท้าเหลือเกิน เป็นหนึ่งศูนย์สักทีครับจากลูกยิงค่อนข้างจ่อแล้วครับลูกนี้ ว่าแต่ว่าคล้องหลบมาหนึ่งสองคนได้ดีมากครับไม่โดนจิ้มด้วยฮะบอลติดเท้าเหลือเกินดูฮะ คนนี้เนี่ยนึกว่าโดนแย่งแล้วยังเก็บมาได้แต่ออกซ้ายอีกทีแล้วยิงโอ้โห ไกลมากเลยปัดลำบากเหลือเกินนะ ถือว่าลูกนี้ความสามารถเฉพาะตัว คล่องมากๆครับ ช่วยให้ทีมเนี่ยได้ขึ้นนำแล้วครับ และต้องมาลุ้นคู่ลิเวอร์พูลกันต่อครับถึงแม้เราจะนำแล้วก็ยัง ไม่สามารถวางใจอะไรได้ฮะ แล้วจะขึ้นทางขวา ได้ไหมขวาสุดมาแมนซิตี้ก็ไม่บีบครับถอยกันอย่างเดียวเข้ามาตรงกลาง เล่นกันสองคน แล้วติดมาแล้วจังหวะนี้เควินเดบอย ฟิลโฟเดนครับฝากมาเซซ่าเปาโลส่งต่อมาโอ้ยแรงไปหน่อยครับเสียดายครับพลาดเองเอ้าจะเก็บได้ที่เปนาโด ออกมาด้านข้างเปนาโดแล้ววนไปเซซ่าวนออกข้างมาเซซ่าเร็วจัดๆแล้วเซซ่าไปเฉยเลยเซซ่าเปาโลเปิดย้อนกลับมาตรงกลางแล้วเควินเดบอยตวัดต่อไปเบนาโดส่งมาเฟอร์นันโตเรสและยิงเรียบร้อย โอ้หายใจหายคอแทบไม่ทันนะส่งอยู่นั่นไม่ยอมยิงสักทีโอ้โห ย้อนกลับมาให้เควินเดบอยพี่แกยังต่อแล้วตรงนี้ยังต่อครับโอ้โหนึกว่าจะแห้วซะแล้วลูกนี้ และจบได้คมครับ แต่ก็ไม่แปลกครับนี่อันดับที่ยี่สิบนะถ้าเกิดแพ้นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับแมนซิ อะไรครับผม สองศูนย์ ในบ้านครับน่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับเกมนี้ต้องลุ้นลิเวอร์พูลอย่างเดียวถ้าเขาชนะขึ้นมาก็จบครับ ออกซ้ายสุดไปจะได้ครอสไหมลูกนี้สุดเส้นหลังแล้ว ไม่เปิดครับเอาแล้วเปิดจังหวะนี้เหมือนจะดีมาที่เฟก เข้ามาตรงกลาง บังอยู่และเจอจิ้มสองคนสวยงามแทงขึ้นมาจังหวะเดียว แล้วเล่นกันสองคนจังหวะนี้แบร์นาโดซิลวาเราทะยานขึ้นไปแล้วส่งมา เซอร์ลิงเปิดขึ้นมาเซซ่าเปาโลเซซ่าเปาโลออกไปจังหวะนี้อ้อมมาสวยเซอร์ลิงเปิดเข้ามาแล้วเปิดไปไหนครับแรงเหลือเกินฮู ไฮวอลเกอร์ครับตวัดมาได้สวย หักเข้ามาเซอร์ลิง เปิดเข้ามาจังหวะนี้เซซ่าเปาโลเข้าเท้าขวาโอ้โหเจอปั๊มไม่ได้ครับตอกส้วนไป โรดี้แล้วยิงไกลโอ้โหสวยจัดเว้ย โอ้โหสวยมากลูกนี้ไม่ต้องบรรยายอะไรเลยครับยิงโคตรดุเลยครับ สี่ศูนย์ แล้ว และแมนซิตี้จะเปลี่ยนเควินเดบอยออกครับเช่นเดียวกับเซซ่าเปาโลครับก็กำลังจะโดนถอดออกมาเช่นเดียวกันนะ เป็นทางด้านของกาเบรียลเจซุสครับลงมาแทนเซซ่าเปาโลครับโอ้ สี่ศูนย์ นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ เรตติ้ง สิบจุดศูนย์ ครับวันนี้สองประตูครับ อะไรครับผมลิเวอร์พูลสามสิบหกนัด ถ้าสมมุตินะพูดแบบเล่นๆเลยลิเวอร์พูลเสมอนำอยู่สองแต้มนัดสุดท้ายก็ยังมีลุ้นถ้าลิเวอร์พูลแพ้นำอยู่หนึ่งแต้มนัดสุดท้ายยังมีลุ้นแต่ถ้าลิเวอร์พูลชนะก็นำสี่แต้มเหมือนเดิมก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับส่วนลิเวอร์พูลครับจะแข่งในวันไหนเอ่ยนะลิเวอร์พูลจะแข่งในวันที่สิบห้าครับ ซึ่งวันนี้คือวันที่สิบสี่ สิบห้ารู้กันเลยว่าอย่างไรเกิดขึ้นครับ เอาล่ะเรียบร้อยเฮ้ย What ลิเวอร์พูลแพ้เหรอ เฮ้ย ถามจริง ลิเวอร์พูลแพ้คริสตัลพาเลซ What โอ้ยโอกลายเป็นดราม่าเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเอาเลยครับทุกคนบอกแล้วว่ามันยังมีสิทธิ์เกิดขึ้นอยู่นะนี่ก็ต้องมาวัดในนัดสุดท้ายเลยครับผมว่าลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรถ้านัดสุดท้ายลิเวอร์พูลไม่ชนะสถานเดียวนะเราชนะก็คือแชมป์เลยนัดสุดท้ายคือเราต้องชนะให้ได้ครับส่วนลิเวอร์พูลปล่อยเขาอย่าให้เขาชนะก็พอครับต้องเอาใจแช่งลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันครับเล่นในบ้านเอเวอร์ตันด้วยสาธุเออเอเวอร์ตันนะ เป็นเมอร์ซี่ไซด์ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเมืองเดียวกันสาธุเก้าเก้า นะทางด้านของเอเวอร์ตันนะช่วยพี่หน่อยล้มล้างลิเวอร์พูลให้หน่อยอย่าให้มีระบอบลิเวอร์พูลอยู่ตรงนี้ <laughs> ขอเถอะนัดสุดท้ายนะครับวัดกันไปเลยคือลิเวอร์พูลเสมอแล้วเราชนะเราแชมป์ถ้าลิเวอร์พูลแพ้เราชนะเราแชมป์ถ้าลิเวอร์พูลชนะเขาแชมป์นะครับเขาต้องชนะสถานเดียวในนัดสุดท้ายเอามาทุกคนขนลุกและลุ้นกันจัดเอาเลยทุกคนจัดไปเราเจอกับเวสต์แฮมที่กำลังจะตกชั้นด้วยครับโอ้โหถือว่าเวสต์แฮมค่อนข้างที่จะ พลิกโผมากครับแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงที่ว่าเราต้องชนะให้ได้ในเกมนี้ครับทุกคนเอาแหละ นัดสุดท้ายครับทุกคนเอาใจช่วยเอาใจเชียร์ครับถ้านี่เราได้แชมป์นะจะเป็นแชมป์แรกของลีกสูงสุดของเราเลยนะ เราเพียงแค่ต้องเล่นให้ชนะครับนัดนี้และความกดดันต้องอยู่กับลิเวอร์พูลครับเพราะว่าเขาต้องชนะสถานเดียวไงถ้าเขาเสมออ่ะ โอกาสที่เราจะได้แชมป์สูงมากฮะ เรตติ้งอะไรไม่ต้องสำคัญนะนัดนี้ช่างมันเพียงแค่ชนะให้ได้ก็พอฮะ เอาละครับผมเวสต์แฮมเปิดหยอดเข้าไปตรงกลางแล้วมงเคลียร์ออกมาจังหวะที่สอง มงย้อนกลับไปแล้วโอ้โหดูเขาเก็บได้ที่เฟเดริกครับ เฟเดริกเลี้ยงออกมาด้านข้างเฟเดริกวนกลับไปเล่นกันที่เฟเดริกสิ แล้วลานซินี่คือทีมเขาตกชั้นไปแล้วนะครับเนี่ยอย่าเล่นใจเสาะเด็ดขาด แล้วกวางออกมาสวยงามมากๆแล้วเซซ่ายกข้ามหรือเปล่าจังหวะนี้วิ่งแบบตัวปิวเฟเดริกยังเร็วกว่าครับโอ้โหนิดเดียวเท่านั้น โฟเดนเล่นกัน แล้วจังหวะนี้เซซ่าเห็นช่องโฟเดนเติมขึ้นไปปาโบฟอร์นาวเขาก็ตามอยู่ครับแล้วจังหวะนี้เซซ่าคล้องเข้ามาเซซ่าวนเซซ่ายกไปเสาสองโอ้โหไม่ถึงเล่นกัน สองหนึ่งและแทงไม้จังหวะนี้ส่งต่อมาเฟอร์รานโตเรสชิปออกไปด้านข้างแล้วยังไงติดโฟเดนไม่ยิงครับโอ้โหจะไปเอาบอลลงเฉยโอ้โหนี่เวสต์แฮมขนาดตกชั้นไปแล้วนะครับเนี่ย โอ้ยังเดือดจัดๆแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางมงลงพื้นแล้วโอ้โหเอาแล้วยังไงโอ้โหเกือบไปครับแมนซิตี้ครับโอ้โหจะสร้างงานตลอดเวลาครับและเควินเดบอยเควินเดบอยแทงขึ้นมาสวย เปิดมาด้านข้างและจังหวะนี้เปิดมาที่โฟเดนให้มาจังหวะนี้แล้วขอบอลแทงมาเซซ่ากดแล้วโหชนคานโอ้โห กดเต็มข้อครับล่อเต็มตีนแต่ชนคานซะงั้นครับ ลงมาปิดทางบอลครับแล้วสาดข้ามฟากแต่หมดครึ่งแรกศูนย์ศูนย์อยู่โอ้โหบีบหัวใจครึ่งหลังครับ พักครึ่งลิเวอร์พูลเสมอหนึ่งหนึ่งด้วยเช็ดแค่แล้วประเด็นคือเราต้องชนะสถานเดียวทุกคน ขอหนึ่งประตูแล้วกันนะครับเอาละทุกคนไป เอาละลิเวอร์พูลมันเสมออยู่ตอนนี้เนี่ยโอ้โห บาดอกบาดใจ ไอ้บล็อกเกอร์เล่นโอ้โหรีบไปหน่อยครับคือรีบเหมือนกันนะจะได้ของแมนซิตี้ ออกไปที่เควินเดบอย แล้วขอบอลขนาดเส้นคือวิ่งทำทางให้เพื่อนแล้วครับเซซ่าเปาโลเซซ่าเปาโลวนเข้ามาแล้วเซซ่าเปาโลจังหวะนี้เห็นเพื่อนรออยู่เซซ่ากดขวาเองแล้วโอ้ยติดบล็อกยังไงครับจังหวะนี้แล้วฟอร์ตอเรสยิงฝืนไปหน่อยครับคุณนึกว่าหายไปแล้วลูกนั้นชูเซ่ลงมาแล้วสวนกลับอีกแล้วเราต้องวิ่งลงมาช่วยครับจังหวะนี้ใครก็เอาแล้วต้องจะสไลด์ไม่ไหวแล้ว แล้วคันเซโล คันเซโลยกมาแม่นๆให้เซซ่าพักอกลงมาแล้วขอดวลเดี่ยวไปเลยเซซ่าเปาโลแล้วดูครับไปเองครับสวยๆเลยเซซ่าเปาโลจังหวะนี้เซซ่าเปาโลแล้วยังไงยิงเรียบร้อย มาแล้วครับเซซ่าเปาโลครับ หนึ่งศูนย์ จากความสามารถเฉพาะตัวและทุ่มเทจัดจัดครึ่งสนามโซโล่มาเลยอะ อุ้ยลูกนี้ครับ ดูครับมาคนเดียวแล้วไม่มีคนเข้าครับความเร็วเขาเร็วจริงๆแล้วดูครับดวลเดือดกับผู้รักษาประตูปะทะกันแล้วบอลไหลก็ไปเจ้าชายครับ เสาสองเนี่ยมีเฟอร์รานตอเรสอยู่แต่ว่าส่งไม่ได้ครับบอลลูกนี้ มีโชคด้วยครับไปชนเสาเล็กๆครับเอาเลยครับ หนึ่งศูนย์ โรดี้เปิดมาสวยๆครับเซซ่าเซซ่าออกซ้ายสุดไปแล้วแรงไปหน่อยไหมเฟเดริกแล้วเฟเดริกเอาเปิดเข้ามาจังหวะนี้เซซ่ายิงจิ้มแล้วเรียบร้อย สองศูนย์ เลยโอ้โห เอาเลยครับแมนซีได้ สองศูนย์ และกำลังจะ confirm สามแต้มนัดนี้หรือเปล่าแล้วลิเวอร์พูลเป็นยังไงครับโอ้โห คือจบเกมแล้วได้เฮเนี่ยคือได้แชมป์แน่นอนแต่ถ้าเกิดไม่ได้เฮเนี่ยคือเสียแชมป์แน่นอนนะ และจังหวะสุดท้ายครับโอเฟเดริกไปห่วงบอลแล้วตรงกลางมีรออยู่แล้วโอ้โหจิ้มด้วยไหวพริบปฏิภาณ ดูครับบอลมาปุ๊บจิ้มหัวเกือกแบบไม่ต้องจับครับโอ้โหแล้วบอลมัน ปั่นไซด์เข้าขวาไปเลย เอาเลยครับผมนาทีสุดท้ายได้วัดกันแน่นอนนะบอกเลย เอาละครับทดเวลาหรือเปล่าจังหวะนี้สามนาทีรู้ผล เราสามแต้มแน่นอนต้องลุ้นลิเวอร์พูลครับ แจ็คกิริชเอาเป็นเควินเดบอยครับ กิริชเปิดเข้ามา แล้วเซซ่าเปาโล ไปเองครับเซซ่าเปาโลออกมาด้านข้าง ลาฮิมเซอร์ลิง บาร์โนซิลบาเออเปิดย้อนไปหน่อยแล้วสามนาทีทดครบแล้วยังไงจังหวะนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ยังไงครับได้แชมป์หรือไม่แชมป์ครับดีใจหรือเปล่า โอ้ยยังไงครับยังเหมือนไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ ลุ้นจะจัดเนี่ย น่าจะไม่แชมป์เลยครับอย่างนี้ โอ้เพราะว่าไม่ได้กระโดดโลดเต้นอะไรเลยครับ โอ้อย่างนี้ลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้ในนาทีสุดท้ายเลยครับทรงนี้ ถ้าเกิดได้แชมป์น่าจะกระโดดโลดเต้นไปแล้วครับโอ้แต่เราก็ทำหน้าที่ของเราได้เต็มที่แล้วนะ โอ้ไม่ได้แชมป์ครับทุกคนโอ้เสียดายนะ ลุ้นกันจนนาทีสุดท้ายจริงๆครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูครับลิเวอร์พูลเขาเป็นยังไงอะ วันนี้เซซ่าเปาโลนะครับวิ่งไปทั้งหมดสิบห้ากิโลครับ วิ่งอย่างเยอะเลย เอาละครับไปดูคู่อื่นครับจะเป็นอย่างไรลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง ครับโอ้โหแชมป์เป็นของลิเวอร์พูลครับ ก็สมศักดิ์ศรีเลยครับลิเวอร์พูล ทำเต็มที่แล้วครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคงจะไม่สามารถที่จะเรียกร้องอะไรเพิ่มได้เพราะว่าเราก็สะดุดเองนะและแชมป์เป็นของด้านของหงแดงลิเวอร์พูลเรียบร้อยในซีซั่นนี้ครับ เอาละครับผมและมาดูบทสรุปกันนิดนึงครับสำหรับแชมป์เราเป็นแมนซิตี้ก็รองแชมป์ไปลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แมนยูไนเต็ดที่สามอาร์เซนอลที่สี่ส่วนที่ห้า หกแล้วเป็นด้านของสเปอร์เชลซีแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายตกชั้นก็จะเป็นวัตฟอร์ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็เชฟฟิลด์ไม่รู้ว่าเวสต์แฮมมีเดแคนไรท์หรือเปล่าก็อยากให้เป๊ปไปดึงนะเอามาแทนโรดี้ก็ได้นะ ถ้าได้เดแคนไรท์มาปีหน้าทีมเราแข็งแกร่งจัดแต่ไม่รู้ว่าเดแคนไรท์ย้ายมาหรือยังนะครับเนี่ย แล้วก็อย่างที่บอกครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมถือหางบาเยิร์นมิวนิกไว้นะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใครได้แชมป์ครับไปแชมป์แทนโอ้โหยังไม่ชิงนะแต่เป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเจอกับนาโปลีนะทุกคน <laughs> เอาเลยครับผมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเป็นใครครับผมถ้าเกิดเป็นบาเยิร์นมิวนิกถือว่าเราเลือกได้ตรงมากครับจัดไป นาโปลีว่ะเฮ้ยโอ้โหมามืดจัดจัดเว้ยเฮ้ย อูเหลือเชื่อเหมือนกันครับนาโปลีได้แชมป์ครับโอ้โหบาเยิร์นมิวนิกเราตกมาตายโดยการแพ้จุดโทษครับโอ้ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะแพ้จุดโทษครับเสมอ สองสอง ก็ต้องปรบมือให้นาโปลีเลยว่ะแม่งยอดเยี่ยมครับทุกคน เอาล่ะทุกคน part นี้ของเซซ่าโปโลนะครับผมก็จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับซีซั่นนี้นะใครที่ชอบก็อย่าลืมมาติดตามกันต่อในซีซั่นต่อไป จบเบรกนี้ก็จะไปเจอกันอีกทีใน Redfield Town นะจะกลับมาซีซั่นที่หกครับบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับซีซั่นที่หกนะครับรอติดตามชมกันได้เลยใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับรับชมให้ความสุขครับสนุกการเล่นเกมและมาต่อกันใน part ต่อไปของซีรีส์อื่นนะครับผมบ๊ายบายครับ